และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้อง Living Sound ค่ะ
เย้
ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับลำโพงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับพี่จ๊อบก่อนค่ะ พี่จ๊อบแห่ง Living Sound ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ๊อบสวัสดี
ครับสวัสดี
พี่จ๊อบ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จ๊อบสวัสดีครับ
ยินดีครับ
อยากรู้จักกับลำโพงตัวนี้เลยค่ะ
นี่
ก
นี่เลยค่ะ ความพิเศษของลำโพงตัวนี้คืออะไรเหรอคะที่เอามาโชว์ในวันนี้
็ อันนี้ก็ ที่มาโชว์นะครับ เป็นลำโพงเมจิโก้
ค่ะ ค่ะ
รุ่น M6 นะครับตอนนี้สมัยก่อน
อ่า
2 ปีที่แล้วเป็นรุ่นท็อปของเมจิโก้แต่ตอนนี้ออกรุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
M9
ค่ะ
ซึ่งคงไม่สามารถเอามาโชว์ได้
เพราะอะไรครับพี่
ใหญ่มาก
อ๋อมันใหญ่กว่านี้
ใหญ่
อ๋อ
อีกแล้วฮะ
มากฮะ
วันนี้ผม
ชื่อน่ารักมากเล้ย
ตัวนี ก็ ราคาก็ดุแล้ว
ค่ะ
M9 นี่ประมาณ 20 กว่าล้าน คงไม่ไหวในการโชว์ก็เลยเอาคู่นี้ที่มันเป็นไปได้ในการโชว์มาให้
อืม
โอ้โหเป็น
อ๋อ
ชม
ไงงานเราพิเศษไหม
แล้วมีความพิเศษยังไงอะคะ เจ้าลำโพงตัวนี้
ก็ลำโพงนี้นะครับ ผมว่าเมจิโก้นะมันคือ
ค่ะ
เป็น
ความล้ำยุคของ
อ่า
เทคโนโลยีของ
ค่ะ
ใช่เพราะดูนี่ด้าน
ลำโพงนะครับ
อืม
ข้างนี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เห็นปะ
ใช่ถูกต้อง
อืม
ปกติเราเห็นเป็นไม้เป็น composite ใช่ไหมน้องเอ๊สังเกตไหม
ค่ะใช่ใช่
นี่เหมือนฝากระโปรงรถเลยนะรถแต่งแพงๆอะไรเงี้ยแล้วนะ
อ๋อ โอ้โห
จริงๆ ถ้าเกิดพูดอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าดูด้วยหน้าตา
ครับ
ใช้คำว่าคาร์บอนไฟเบอร์ได้
ครับ
ค่ะ
มันเป็นศาสตร์รวมๆกัน
ครับ
แต่อันเนี้ยมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ประกอบเนี่ย
ครับ
ใช้ผ้า prepreg
ค่ะ
เป็นแผ่นๆแล้วก็ปะในโม
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าไปอบความร้อน
ครับ
ละลายเรซินแล้วก็ pressure ดูดเรซินออกมา
โอ้โห
เหมือนแชสซีมันเหมือนแชสซีฟอร์มูล่าวัน
เออเออ อ่า โอ้ก็ยิ่งกว่านั้นอีกนะ
ใช่
ยิ่งกว่าคาร์บอนไฟเบอร์แต่ว่าพื้นผิวของมันดูเหมือนเลยนะผ้า
พื้นผิวผ้ามันคือคาร์บอนไฟเบอร์แต่ว่าเทคโนโลยีมันอะ
คือผ้าใช่ ของมันคือ
ไม่เหมือนฝากระโปรงรถที่แบบเลเอา
ไม่ใช่แค่เบาอย่างเดียว
ใช่อันนั้นเรียกหนัก อันนี้เบามาก ตัวเนี่ยเบามาก
ค่ะ
แต่ตัวตรงอื่นเนี่ย
อ่า
ครับครับ
เป็นอลูมิเนียม
อืม
ทั้งตัวก็หนักรวมแล้วหนักมาก
หนัก กี่โลคะเนี่ย
ประมาณ300
โอ้ย300 โลโห
300 โลเลยฮะ
นี่เราเห็นแค่แบบ
200 200 กว่า
แค่เราเห็นแค่นี้เราคิดว่าไม่น่าจะถึงนะ
เออไม่น่าจะถึงนะ
ใช่ อืม
โอ้โหแล้ว character ของเสียงต่างจากรุ่น M9 มากไหมฮะ
มัน
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยฟัง F9 เหมือนกัน <laughs> ยังเมืองไทย
อ๋อเหรอ <laughs> โถตายแล้ว
อืมอืม
มีสั่งไว้คู่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อ๋อมีคนสั่งไว้แล้วด้วยนะฮะ
มีคนสั่งมีคนกล้าตายสั่งแล้วหนึ่งคู่
โอ้โหเรียกได้ว่ากล้าตาย
โอ้โหเราขอไปชมบ้านพี่ได้ไหมครับไม่ว่าพี่คนนั้นจะเป็นใครนะครับนะยังไงรบกวนพี่ด้วยนะ
ได้ ลำโพงเขาสั่งแล้วแต่บ้านยังสร้างไม่เสร็จ
อ่า
อ๋อเ
สั่งลำโพงก่อน
ต้องสั่งผลิต
ห็นไหม
เลย
ที่เราถามกันไงนี่ผมกับน้องเอสงสัยมากเราก็แบบเป็นพวกเด็กน้อยเนี่ยพอเดินในงานเราก็สงสัยว่า
<laughs> ค่ะ ใช่
ใครจะซื้อลำโพงแบบ20-30 ล้านอะไรเงี้ยโอ้โหเห็นไหม
ใช่
บ้านยังไม่เสร็จเลยซื้อลำโพง
เอาลำโพงไปก่อนแล้ว
คือสร้างห้องสำหรับ สำหรับลำโพง
ฮะ
โอ้โห
คือบ้านเนี่ยมันไม่มีทางที่จะใส่ได้
ค่ะ
อ่าอ่า
อยู่แล้วบ้าน
อืม
ครับ
ธรรมดาเพราะว่าอย่างอะคูสติกพวกนี้มัน
อ๋อ
ครับ
โดนออกแบบ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่แปลน
อืม
ครับ
นะครับว่าจะสูงเท่าไหร่กว้างยาว
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
คิดโจทย์ก็คือเอาลำโพงคู่นี้เข้าต้องใช้ห้องขนาดเท่าไหร่
ค่ะ โอ้โห
โหเดี๋ยวนี้
ลำโพงมันหนักข้างหนึ่ง
คุณจะต้องสร้างบ้านเพื่อ
เพื่อจะเล่นเครื่อง
เพื่อลำโพง
ลำโพง
เสียงใช่เพราะ
เพื่อเอาลำโพงเข้า
ว่าเข็ม ตรงนี้คุณต้องตีมากกว่าปกติไง
ครับ
บ้านทั่วไปรับน้ำหนักต่อตาราง200ตารางเมตรรับได้200ใช่ไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้มันตารางเมตรหนึ่งมันหนักตัน
ค่ะ
เกือบตันเนี้ย
โอ้โห
อ่า
มันก็ต้องมีโครงสร้างเพื่อจะรับมัน
โหนี่เปิดเหมือนเปิดโลกใหม่กับความเข้าใจใหม่ๆของเราเลยนะว่าแบบเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้คนเขาสร้างบ้านให้เพื
อ่า ใช่ใช่เลย เพื่อลำโพง่เลยจ้ะ
อความถูกต้องของเสียงของลำโพงนั่นคือ
อ๋อ
ใช่ครับ
ความซีเรียสของ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
นักเล่นสมัยนี้ไม่ใช่เทคโนโลยี
ค่ะ
คือสมัยนี้
ไปแต่คุณ
อืม
มันเป็นเทคโนโลยี hi-res แล้วอะ
ครับ
ทุกอย่างมันต้องมีการควบคุมหมดเลย
อืม
ค่ะ
ไม่ให้แบบเล่นเอาไปวางแล้วก็เล่นได้ลำโพงพวกนี้ต้องคิ
อืม
ค่ะ
ดก่อนที่จะเล่นวางแผน
ครับ ครับนอก
แล้วยังมีตัวไหนอีกไหมคะที่
อ่า
ในวันนี้จะนำเสนอ
ก็เรา
ค่ะ
เล่นด้วย AudioNet ตัวท็อปนะครับจากเยอรมัน
อ่า มาตรงนี้นะ เนี่ยเหรอคะ
Stern กับ Heisenberg
อือ
อืม
คู่นี้นะครับ
หือจอใหญ่ดีนะเห็นชัดเลย
เห็นชัด
อืม
ใหญ่มาก
แล้วก
จอใหญ่ดี
็ DAC ใช้ของ Brickman
อ่าค่ะ
ผู้ผลิต Turntable
นี่ เห็นไหมเขาใสเลยเขาโชว์เลยว่ามีอะไร
โชว์
อ๋อโชว์
บ้างใช่ไหม
เครื่อง
ข้างในเลยนะคะใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ฮะ ใช่แล้วก็
อืม
stream ผ่านเครื่องเล่นตอนนี้ที่ฮอตมาก
ครับ
ค่ะ
ๆยี่ห้อไทย
ฮอตมากๆนี่คือฮีทไม่ใช่ร้อนใช่ไหมฮะ
ใช่
<laughs> นี่ฮอตมากเลยฮะ
เราต้อง
ร้อน
ไทโกะ
อืม
ไทโกะโอ้ชื่อนี้โกโกะเยอะนะ
อันนี้เนเธอร์แลนด์
อ๋อ
แม
ชื่อ
โกโก้
จิโกะ
เป็นญี่ปุ่น
มาจิโกะ
ไทโกะ
ญี่ปุ่นเยอะเลยค่ะ
ใช่
มารุโกะอยู่ไหน
อืม เป็น
ไม่มีโอ้นี่อันนี้มีไฟติดด้วยเนี่ย
ทำไมมี
อันนี้ ground ระบบ ground ของ
ใสแล้วมีไฟด้วย
Synergistic ครับ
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 อันนี้สวยจังเลยค่ะ
อืมดูสิ
เปลี่ยนสีได้
มีไฟ
อ๋อเปลี่ยนสีได้ด้วย
ติดอ่ะชอบอะค่ะ
เปลี่ยนสีได้แล้วก
โอ้ตามมูด
็
อืม
แต่ละสีเขาแทนค่าเสียงมันไม่เหมือนกันแล้วแต่ชอบ
ค่ะ อ่ะ
แล้วแต่ character คนเอาไปเล่น
อ้าว
ครับ
มันก็เปลี่ยน
อืมเป็นเสียงที่เป็นสีที่แทนค่าเสียง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้มีกี่สีอะคะอันเนี้ย
ผมก็ยังไม่กดงาน
อ๋อ
<laughs> เพิ่งสั่งเข้ามา
โอเคค่ะ
อ๋อคือใหม่หมดเลยนะแกะมาหมดเลยนะเนี่ย
ลอง สี่ใช่ครับน่าจะประมาณสี่
จะบอกยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยแบบ
ค่ะ
สีสี่เสียง
สี่สีสี่
อืม
อันนี้ก็
เสียง
อืม
เล่น เนื่องจากห้องเนี่ย
ค่ะ
ซับวูเฟอร์
มันมี room mode มี
อืม
ครับ
บางตำแหน่งที่
ค่ะ
เบสตก
ครับ
แล้วก็ไม่แล้วก็หายแล้วก็ phase แล้วก็ตกแล้วก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาซับวูเฟอร์มาใส่
อืม
ตอนนี้
อ๋อ
อืม
Magico เริ่มแนะนำให้เล่น มีซับวูเฟอร์ให้สำหรับเป็นทางเลือก
ค่ะ
ครับ
สำหรับลูกค้าที่ชอบ
อ๋ออันนี้ก็จากแบรนด์
อืม
Magico เหมือนกันใช่
Magico เหมือนกัน
อืม
อ๋อเพราะปกติถ้าเกิดฟัง audiophile ส่วนใหญ่หลายๆท่านก็ไม่ค่อยชอบมีซับวูเฟอร์ใช่ปะ
จะ มันก็มีหลาย
หรือว่าเดี๋ยวนี้เริ่ม
แนวทางบางคนซื้อ สมมติซื้อ M3 ไป
ครับ
ค่ะ
แต่ชอบเสียง M6
อ่า
เอ๊ะจะซื้อ M6 เพิ่มตังค์ซื้อ M6
ครับ
อืม
หรือจะซื้อ sub แล้วก็เสียงมาใกล้เคียง M6
เออเออ
อืม
หลายหลายแนวทางมีหลายนะ
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นทำยังไงดีปรึกษาพี่จ๊อบได้ใช่ไหม
ใช่แนะนำยังไง
ได้ครับ
ใช่ไหมพี่
ดีอะคะ
ได้ครับ
เข้าไปวัด room โหมดนะให้คำปรึกษาเนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผมคิดว่าพี่น่าจะให้คำปรึกษาได้ตรงจุดที่สุดแล้ว
อืม
ครับ
ถ้าเป็นมาจิ
อืม
ครับ
โก้นะ
ครับ
แล้วไอ้พวกวัสดุพวกนี้นี่เราจัดจำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นอะคูสติกจากอาร์โนเวียนนะครับ
ครับ
มาจากโปรตุเกส
อืม
โอ้ มาไกลตัวนี้ก็น่าจะเป็น bass trap
ใช่ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับปรับได้ปรับได้
ใช่ไหมตัวนี้เป็น bass trap นะ ฮะปรับอะไรพี่
นี่ปรับ frequency ให้มันทำงานได้
เฮ้ยเจ๋ง โอ้ เออผมเพิ่งเคยเห็นแบบที่ปรับได้นะเนี่ย
ซื้อไปอาจจะไม่ลงตัวมันก็ปรับใช่มันปรับได้
เอออันนี้ดีเลยไม่ใช่ว่าแปะไปแล้วจบกันแล้วก็ไป
ใช่ครับจบกัน
เจ๋งเลย
วัดกัน
สมมุติว่าคุณซื้อลำโพง ตัวนี้
ครับ
อาจจะ ชอบกับ frequency หนึ่งเปลี่ยนลำโพง
ครับ ฮะ
เอ๊ะลองปรับดีไหม มันอาจจะใช้คนละค่ากัน
ค่ะ
พวกนี้มันส่งผลนะน้องเอพวกเนี้ย
ก็ได้
พวกนี้ดีมากเลยโอ้โหแล้วปรับได้ด้วยนี่ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ยที่มันปรับได้
อืม หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยว่ามัน
โอ้ ใช่
ปรับได้ด้วยอืม
โหโอเคแล้วมีเป็น
เดี๋ยวนี้เครื่องเสียงมันอุปกรณ์มันปรับด้าน flexible มากอะ
ค่ะ
ครับ
อย่างสายลำโพงเนี่ยครับ
ครับผม
ค่ะ
ลองมาดูใกล้ๆ
น้องเอไปดู
เนี่ย
อ่าไหนคะ
ใกล้ๆหน่อยสิ
เป็น MIT
อ๋อ MIT
นี่ก็ปรับได้
เคยเห็นยังสายลำโพงปรับได้อะเนี่ย
อืม ไม่เคยเลยค่ะเนี่ยโอ้โหไฮเทคมาก
MIT เนี่ยโอ้โหมาเป็นกล่องเลย
ไฮเทคมากครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
สายลำโพงก็เหมือนกันก็ปรับได้
ค่ะ อันนี้ก็ปรับได้เนาะ
นั่นกล่องอะไรอะนั่นน่ะ นั่นกล่องสายลำโพงเหรอฮะ
เออ
ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นนะ
เออ โอ้โหนี่สายมาถึงนี่ปุ๊บเข้ากล่องตัวนี้ก่อนเพื่อที่สามารถปรับได้
ใช่เข้านี้ใช่ครับถูกต้องใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วถึงจะออกมาเป็นนี่แค่ขั้วธรรมดานี่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
ปรับได้
อืม
บางคนก็ชอบฟัง แนวสมัยใหม่
ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับก็ปรับได้
อันนี้ปรับนี่คือปรับอะไรฮะปรับ
จะแบบ
การตอบสนองหรือว่า
เขาเรียก
แต่ว่ามันเขียน
MIT เรียก Articulation ครับ
SD HD
ก็ มัน สามารถ
High Def Super High Def อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็
ใช่ใช่ถูกต้องถูก
อืม
คือบางคนก็ชอบแหลมมากแหลมน้อยก็ว่าไป
ต้องครับ บางคนสมมุติบางคนเล่น Magico
ครับ
ค่ะ
Magico ชัดมากอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ชอบ S S
อาจจะไว้กลาง
HD ครับก็อาจจะปรับเป็น SD ธรรมดา
อ๋อ ค่ะ
ๆอืม
นะครับ ส่วนตรงนี้ก็มี EQ นิดๆหน่อยๆ
โอ้โหเป็นสายลำโพงที่มี EQ ในตัว
โอ้โห เออ
พระเจ้าช่วย
ค่ะแล้ว
มัน
คือมัน
วันนี้
ออกงานมัน flexible กว่าที่จะแบบ
ครับครับใช่ครับ
อืมค่ะ
เพราะมันมีวันเดียวอ่ะ บางคนมางานอาจจะแบบ
ใช่ ค่ะ
เฮ้ย ที่บ้านฉันเสียงดีกว่า ก็โอเค
อืม
ก็ถูกต้อง
อื
เพราะว่า
ม
<laughs> มันอยู่ในบ้านเราแล้วดี
เขา ไม่ใช่เขาทำมาเป็นปีๆอ่ะ
เออ ครับครับ
แต่
ค่ะ
อ๋อใช่ไหมแต่พี่จะมามีเวลาน้อยมากอะนะ
ทุกห้องทุกห้องทุกใช่ทุกห้อง ทุกห้องที่มาเขามีเวลา
ค่ะ
set up วันเดียว
อ๋อ
ครับ
มันก็เป็นไปได้ที่แบบ
โอเค
บางคนก็บอกเอ้ยที่บ้านฉันเสียงดีกว่าก็
อ่า
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้คนที่มาในงานพี่จ๊อบมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมคะ
<laughs>
ตอนนี้
ค่ะ
เอาง่ายๆ
ค่ะ
เรามี Field Powerhouse
โอ้ย
ราคาโปรโมชั่นดีกว่า
ค่ะ
อ่าโอเค
อ่า
เอางี้ในงาน 9,000 9,000เหลือ
ครับ ครับ
ค่ะ
6,000 พอ
ฮะจาก9,000 เหลือ
โอ้ฟิล
ใช่
6,000 อืม
ฟิลนี่ก็ชอบไปโม
ตอนนี้มีฟิวราคาตัวเป็นแสนก็มีขายแล้ว
หลังเครื่องใช่ไหม
อืม
วันนี้พี่ขนมากี่รุ่นฟิลของ Powerhouse
ฟิล ก็มีเกือบทุกเบอร์ครับ
มาทุกเบอร์เลยนะแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษ
ครับครับเรามี supply ให้ลูกค้าที่เล่นกับเราอยู่
ค่ะ
อ่าโอเค
แล้ว
อืมยังไงวันนี้อ่า
ก็แนะนำ
ให้พี่เชิญชวน
อยากจะเสียงดีง่ายๆบางคนใช้อย่างเงี้ย
ค่ะ
สายราคาเป็นแสน
ครับ
ค่ะ
แต่ฟิลราคาไม่กี่ตังค์
ครับ
ค่ะ
มันเหมือนฉีดเข้าเส้นไปเลย
อืมโอเคค่ะ
อืม แรงกว่านั้นโอเค
ยังไงวันนี้ขอให้พี่จ๊อบเชิญชวนทุกคนมา
ครับผม
ได้ก็เชิญมางานครับได้
ในงานนี้หน่อยค่ะ
ครับผม
อืม
ฮะก็
ค่ะก็งานมี
ก็ห้องก็ใหญ่ดีสวยดี
<laughs> เออใช่อันเนี้ยใช่
อ่าใช่
ใช่เดินง่ายแล้วก็แบบ
สถานที่ดีไหมพี่จ๊อบ
ใช่
ไม่แออัดไม่ใช่เหมือนตลาดนัด
เออผมว่าชอบสถานที่ที่มากเลยนะหลังคาสูง
อ่า กว้างขวางหรูหรา
ใช่เดินเดิน
สบาย
อ่า
สบายจอดรถง่าย
ดูแล้วรู้สึกมันโล่งไม่แบบว่าคับแคบอึดอัด
เออใช่ใช่
เดินทางสะดวกสบายนะคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่โอเค
ก็ มีที่จอดรถที่ทางผู้จัดเตรียมไว้ให้
เพียบ
อืมเพียบ
แล้ว วันนี้เป็นวันที่2แล้ว
ใช่
17ถึง19
ครับ
เวลา11 นาฬิกาถึง20 21 นาฬิกาค่ะ
ครับ
ก็
อ่าโอเค
เดินทางมาโดย BTS ก็ได้นะลงที่สถานีพร้อมพงษ์ค่ะทางออกที่6ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วมาเจอกันนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณจ๊อบครับ
ครับ
ค่ะสำหรับวัน
สวัสดี
ครับ
นี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ